บจิมิเลย คือคือแหม ลุงแกก็ล้วงไม่พอแล้วอะถูกป่ะ วันนั้นให้ล้วงแล้วก็ล้วงไม่ได้เรื่องแหละสงสัยไม่โดนจุด <laughs> รู้ไหมยาย อยู่มานาน น่าจะมีเสพกามกับยายแล้วใช่ไหมผีอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย ตายของพวกนี้มันไอ้นี่ไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แหมแน่นอนจริง บอกเกี้ยเนี่ย จ้า เฮียบานเลยอยู่ไหนอยู่ไหน เอา พรุ่งนี้ก็มาได้นะครับหรือมาวันนี้ก็ได้มาหลับตา ยายเอาเถอะผมแทงเลยนะคราวนี้ เอามา ตาเวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสเลเสอะไรยันโตอะไรยันโตเวสะภุสะเวสะภุสะผู้ผีปีศาจที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่แฝงอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกนะถ้าเกิดมันยังอยู่นะคงค้างอยู่มันออกมาเวสะภุสะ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 เอามาเอามาเวสะภุสะออกมา เวสะภุสะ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 ลงมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไอผี เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวอร์ชันนี้มาเงียบเวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 ไปเฮ้ยกูไม่อยากจะทิ่มเลย ไปไป ออกไม่ออกให้ผี ไป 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 ผมไม่ได้ทิ่มนะหน้าตานะเออรู้ว่า
อนุญาตครับเอาไปไล่ไปหมดก็ดี
นะ เออผมไม่ได้ทิ่มนะ
โกหกอาจารย์
ไป ไป ตรงนี้แหละฮัลโหล ฮัลโหลคุยกับกูหน่อย อืม ไอ้อีห่า คนอยู่เงี้ยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย อันนี้คือผมไม่ได้โดนนะครับต้องบอกกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวหากูโดนไป มึงอยากเป็นข่าวอะ เอาอะไร ฮะ เฮ้ย ไปยังเนี่ยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเอา คราวที่แล้วให้แฟนเขาจับเนี่ยคราวนี้โดนตีนกูแล้วมึง อืมไอ้ผี เฮ้ย เฮ้ย ออกไปซะหลุดไปยี่ห้า รอดแหมสักกะทาวุฒทางไปซะมึง เขาแก่แล้วนะโอ้ย ไอ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ย ออกไปซะ เอาคุยกันดิเร็วมึงเมื่อกี้มึงคุยอยู่ เฮ้ย มึงมาอยู่กับเขาทำไมล่ะมึงรักหรือไง เฮ้ย มึงก็มาฮื้อฮื้อฮื้ออยู่อย่างเงี้ย อะ ไม่มันเลยวะไอ้ห่าไอ้กู เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย มันบวมอยู่นี่ว่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม นี่ตาขับรถมาเองเลยเหรอตา เอาแล้วลูกไม่ขับมาให้อ่ะ นะ อืม อืม เฮ้ย อืม เฮ้ย คุยกันดิเฮ้ย เฮ้ยจิ้มแล้วเนี่ยเอา เอา ออกยัง เออ อืม ออกไหม ออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออก อืม ออกมาไอ้ผี เฮ้ย เอา ไอ้ผี ผีเว้ย ฮัลโหลฮัลโหล จะเอาอะไรเดี๋ยวบอกให้ตาเขาทำให้ อยู่มาหลายปีแล้ว ก่อนไปอ่ะมึงจะเอาอะไรให้ฮะเนี่ยอยู่เงี้ย มึงก็อยู่ตรงเนี้ยพวกมึงอ่ะ ฮะ เอาอะไร เขาทรมานแย่แล้วรู้ไหมผี มึงก็หลบมึงก็คิดว่ากูไม่กล้าไงฮะ หืม ยังไง ไอ้ผีกูจะเริ่มลงเรื่อยๆนะอีห่า เอาไงเฮ้ย อีผี เฮ้ย เอา คุยกับกูดิ เวรกรรมแท้ๆไอ้เหี้ยกรรมและเวรเวรและกรรมเจ็ดสิบสองแล้วนะเว้ยมึงไม่หาร่างใหม่แดกวะ อยู่ไอ้ปราบเปล่า ฮะ อยู่ใบปราบไหม เอาเปล่า โอ้ย โอ้โหสุดยอดจริงเว้ย นี่แหละ เออหาจุดมึงเนี่ยเออเอา คุยกับกูสิ มึงคุยกับกูสักนิดนึงดิ ไงคุยกับกูหน่อยเร็ว เร็ว ไอ้ผีน้อยเอามีดมาเล่น เบื่อจริงพวกผีห้าเนี่ย โคตรเบื่อเลยมันอยู่จะเป็นเรื้อรังแล้วเป็นมะเร็งไว้เนี่ย เอ๊ะ ไอ้ผี เออ เออ อืม เฮ้ย ออกเถอะ เฮ้ย เออมึงคุยกับกูได้แล้ว มึงจะไปไหน มึงจะวิ่งหนีไปไหน ยอมไหม อืมอืมอืม อืมออกมาออกมา ออกมา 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 อืม เสียงดีออกมา ออกมา ออกมา ออกมาไอ้ผี ออกมา ออกมาเลย ยอมยังให้ผี เฮ้ย ออกมายัง ถ้ามึงทนได้มึงก็ทนไอ้ผี เฮ้ย เออ เออ ยอมไม่ยอมอ่ะฮะมึงอยู่อย่างเงี้ย แก่ๆแล้วรู้อ่ะ ทำไมอ่ะโอ้โหคุณต้องนั่งอยู่เพื่อน อืม ก็คราวที่แล้วให้ลุงจัดการเนี่ยคราวนี้มึงจัดการเองเลยฮะ เออ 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 เอ้ย อืม อืม ไม่คุยเยอะ อืม อืม ก็แค่ยอม ก็แค่ยอมไง อืม ก็แค่ยอม อืม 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 ยอมไหม อืม อืม เอาเว้ยเรามาคุยกันได้แล้ว เฮ้ย ว่าไง อืม ว่าไง โอ้ย เสียงดีเหลือเกิน อะไร อืม อืม ยอมยังล่ะนะ บักผี เออ อืม ไป ไป ไปยัง อยู่ไม่ได้หรอกอีเธอ อืม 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 อืมไป ไป อยู่อยู่ อืม อืม ไป ไปเลย เจ็บแน่นอน ยอมยัง ยอมยัง ยอมไหม ยอมจริงเปล่า มึงยอมกูหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย ยอมเหรอ เอ้ย เออ อย่ามาอีกนะมึงไอ้เหี้ย ยอมไหม ไปซะอีห่า ยอมก็ไป หลุดไปซะยอมอ่ะยอมก็หลุดไปซะมึง ยอมแล้วใช่ไหมฮะ ยอมไหม อืม อืม เข็ดไหม เข็ดยัง ยอมมันต้องเข็ดด้วย เข็ดด้วย เออ เป็นไงเป็นไง เป็นไง ยอมแล้วเหรอ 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 ฮะ กูจิ้มข้างขานะไอ้เหี้ยไม่ได้จิ้มตรงนั้นนะไอ้สัส ข้างขา ไอ้ขา ยอมใช่ไหม อืม อืม ไปซะมึง อืม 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 ไปซะ อืม ให้ตาจิ้มก็จิ้มไม่เจ็บไม่แรง
ไว้อยู่ ไม่โกหกโกหกอาจารย์
อืม
ได้ไปอยู่
ตาย
ไปเลย
เอาคืนเอาคืน อืม เป็นไงล่ะมึงจะได้เข็ด อืม จะได้หลุดไงเออ
ไปซะดีๆจะได้เจ็บ
อะไร
ไปซะ
จิ้มไว้เฉยๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจี้ไว้เฉยๆเนี่ย ก็มึงยอมแล้วไงยอมมึงก็ค่อยถอยออกไปดิ มึงก็ถอยไปดิ
ยอมก็เจ็บ
ยอมไปพวกหลอกเนี่ย อืม <laughs> โอ้ โหเน่าแล้วเหี้ยแมงวันเต็มเลยแบบ อืม แค่จี้ธรรมดาเองนะเนี่ย ไม่ทำอะไรเลย อืม น้อยเข็ด เป็นไงเป็นไง ชอบหลอกอะ อืม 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 เออเออ จะได้เข็ดมึงอ่ะ ชอบหลอก ชอบหลอกนะ อืมอืม อืม ยังไง อืม
เอ้ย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 
อืม
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยละมึง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปเขาใจเย็นโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เก็บอะไรวะ โอ้แม่งร้องเสียงดีแฮะ ฮะ
ห้าใบสิบใบ
อะไรวะ
นี่ไง ลอตเตอรี่ห้าใบสิบใบ
มีเหรอ
นี่ไงรอจาน
กูซื้อใต้ดินแล้วอีเหี้ย มีอะไรมามาที่มาดูเลขอะไรมา มึงยกมาดิ ไอสัตว์กูซื้อใต้ดินแล้วเนี่ย ไอชิบหาย อืม ไปนะยายนะอุ้ยอะไร ใจเย็น ไม่ใช่มึงยกมาเฉยๆยกไอ้นี่มาเฉย
ไม่แขน
ยกมาเกิดกูดูเอง
ไม่แขน
เอาค่อยๆใจเย็นนะค่อยๆนะยายนะอุ้ยเบาๆตายนะ ยายมันหลายปีเหงื่อออกเต็มเลยเหรอ อืมก็ให้ตาจิ้มตาจิ้มไม่นี่นี่ อาบน้ำมนต์นะโอ้โหไอสัตว์หวยโอ้โหสิบใบด้วยไอ้เหี้ยสิบใบขายไปเท่าไหร่วะ โหเลขนี่แม่งไอ้เหี้ยน่าโดนแดกชิบหายเลย เอ้า ห้าใบกับสิบใบสิบใบสี่ศูนย์เจ็ดไอสัตว์ห้าใบ เจ็ดแปดสี่ ใบเท่าไหร่
ใบอะไร
ห้าใบเจ็ดร้อยค่ะ
โอ้ห้าใบเจ็ดร้อยแล้วสิบใบล่ะ
ใบสองห้าค่ะ
สองห้าคือสองห้าสิบนะ สิบใบเหรอน้ำตกนี้มันขายใบเท่าไหร่เนี้ย แปดสิบเป็นแปดสิบ แปด
ห้าสี่ใบชุดละห้าร้อยค่ะ
สี่ใบชุดละห้าร้อยเลยโอ้โหขนาดนั้นเลย แต่เลขนี่แบบอื นะเป็นไรผมซื้อใต้ดินแล้วโทษที ซื้อใต้ดินไปแล้วเมื่อกี้นี่ อ้าวยี่โดนจับโอ้เนี่ย <coughs> อ่านน้ำมนต์นะ โอเค โอเคไปนะไป ไปค่อยๆเอามามาน้ำมนต์มาขวดหนึ่งครับผม
อยากกินน้ำมนต์ให้อ้วก
มาได้เลยครับ ได้ครับมาได้เลยครับ
แหมกูสาเขียนตั้งบอกตั้งนานแล้วเนี่ยสองวันเปิดกินเลยเปิดเลยโอ้โหตายแล้วยายยายอยากกินทั้งนี้ได้อะกินเลยกินหน้าผมเลยอะกินเลยกินทั้งหมดเลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วไปอาบยายอ้วกอ้วกไป โยโยโยอยู่นั่นแหละอยู่บริเวณนั่นแหละวิ่งอยู่เงี้ยแหละ เกือกม้า กระบังลมเนี่ยผมก็จี้เฉยๆผมไม่ได้ทำอะไรเลยจี้แค่นี้ร้องครับตายผมก็เลยมาจี้ตัวเองดูเออแสดงว่าลุงแกจี้ไม่ถึง วันนั้นให้ลุงแกจี้แกจี้ไม่ถึงเนาะ
แล้วกลัวแกเจ็บแกบอกแกไม่เจ็บเออเออ
โอ้ โอ้ ยตาย
ดีแล้ว
ดีแล้ว
โกหกอาจารย์ดีว่าอย่างเงี้ยหลอกหลอกล่อ
เนี่ยผมก็เนี่ยผมก็ผมก็จิ้มผมเองนะผมก็ลองดู
ไปไปใช่ไกลๆเลย
จี้พอนี้ต้องหาจุดผีอยู่ให้ได้ถ้าหาจุดผีอยู่ได้อ่ะไปนะยาย อ่ะไปอาบน้ำมนต์อ่ะมาคิวต่อไปใคร
นะ
เอามาอีอีเลี้ยงหมา
ต่อไป เก้า ไป
โอ้ยทำตั้งนานเพิ่งเก้าคิวไอสัตว์วันนี้